คือโพสต์ยาวเหยียดก็คือคิดถึงเป็นห่วงแรงงานไทย
โอ้ เอาคิดถึงก็กลับมา
คิดถึงก็ต้องมาหา
ถ้าคิดถึงกันจริงๆเนี่ยมันต้องกลับมาใช่ไหม
โพสต์อย่างเดียวไม่ได้มาหากันต้องถามด้วยว่าคิดถึงเกษตรกรไทยด้วยหรือเปล่าคิดถึงชาวนาไทยด้วยไหมอ่า
เออ ใช่พอพอโพสต์ยาวเหยียดแบบนี้ปุ๊บพี่เสกมาเลยฮะ
ใช่ค่ะ
เสกสกล
คุณแรมโบ้เขาก็เลยออกมาบอกเลย
ครับ
ว่าที่เห็นข้อความในการโพสต์ทั้งหมดเนี่ยคือต้องบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ที่ที่คุณแนะนำเนี่ยรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางภาคการเกษตรนะคะหรือว่าการดูแลการนำเทคนิคต่างๆนวัตกรรมต่างๆมาใช้ในการเกษตรเนี่ยคือสิ่งเหล่านี้ รัฐบาลเนี่ยเขาก็ทำงานกันมาอย่างต่อเนื่องเลยรวมไปถึงมาตรการต่างๆที่ใช้กับผู้ใช้แรงงานทั้งในระบบนอกระบบนะคะคือมันอาจจะไม่ได้ทันใจอาจจะช้าหน่อยอาจจะไม่ทันกับประเทศใหญ่ๆที่คุณยิ่งลักษณ์ไปเดินช้อปปิ้งอยู่แต่ว่าตอนนี้รัฐบาลเองแล้วก็ท่านนายกเนี่ย
อืม
ก็ดูแลอย่างจริงจังแล้วก็มีความมุ่งมั่นมากๆนะคะคือการดูแลคุ้มครองสวัสดิการแรงงานก็พยายามดูให้ควบคุมทุกๆเรื่อง เขาก็เลยบอกว่าสงสัยเนาะว่ามีเจตนาการเมืองอะไรมาแอบแฝงหรือเปล่าถึงออกมาชี้นำบ่อยๆแล้วทำไมตอนที่เป็นนายกเนี่ยไม่คิดแก้ไขช่วยแรงงานไทยเกษตรกรไทยให้เขามีรายได้ที่มันดีขึ้นมีสวัสดิการที่มันดีขึ้นเหมือนที่มาแนะนำตอนนี้บ้างหรือว่าตอนนั้นมัวแต่คิดถึงแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวจนเกษตรกรชาวนาต้องติดหนี้สินล้นพ้นตัวหวังว่าคุณยิ่งลักษณ์ยังไม่ลืมชาวนาไทยนะ
อืม โอ้โหสั่นสะเทือนแรง
พี่แรมโบ้เขาฝากไปแบบสั้นๆแต่ได้ใจความ
สั่นสะเทือนแรงไปยันดูไบเลยนะฮะพี่เสกมาทีไรนี่โอ้โห
นะ
คือก็เหมือนกับว่า แล้วตอนที่ตัวเองเป็นรัฐบาลน่ะทำไมไม่ทำใช่ไหมเหมือนกับว่าเอามาแล้วมาเสนออะไรตอนนี้แล้วช่วงนี้ทำไมมาบ่อยเหลือเกินนะฮะ
อืม อืม แล้วเขามากันถี่ด้วยค่ะ
เออมาบ่อยแล้วมาถี่ฝนตกหรือเปล่าฮะ
มากันถี่ด้วยอืม เขาอาจจะคิดถึงประเทศไทย
คิดถึงก็ต้องกลับมานะไม่ไม่ได้มีใครห้ามเลยนะฮะว่าไม่ให้กลับมานะฮะ เออก็มีความเคลื่อนไหวออกมานะครับถี่แล้วก็มีการตอบโต้นะฮะโดยคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี
ค่ะ อืม
อ่ะผ่านข่าวนี้แล้วกันฮะให้คุณผู้ชมกินข้าวต่อ